สวัสดีค่ะแนนนะคะ วันนี้นะคะแนนอยู่ที่ลุมพินีเมกะซิตี้บางนาค่ะ ที่นี่นะคะเหมาะมากเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบเดินทางต่างประเทศนะคะ ต้องชอบมากๆแน่ๆเลย ที่นี่นะคะคือจะใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดใครชอบช้อปปิ้งชอบของตกแต่งบ้านชอบเดินห้างนะคะ ที่นี่ใกล้กับเมกะบางนามากๆ อยู่ข้างๆบ้านนี้เองค่ะ และที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะ ส่วนกลางคือดีมากเลยค่ะ มีสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะ แล้วก็สนามเด็กเล่น คือครบครันเลยค่ะ ถ้าเกิดใครมีน้องๆเด็กๆคือต้องชอบมากๆเลยค่ะไปมาค่ะ ไปดูห้องกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่จะแนะนำประตูของเราค่ะเป็น Digital Door Lock นะคะ ก็เป็น สาม ระบบเลย สามารถมีทั้งลายนิ้วมือการ์ดแล้วก็ใส่รหัสได้เลยนะคะ เรียกว่าสะดวกมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบไป hang out ขี้เกียจถือกุญแจบ้านมากเลยนี่ค่ะ ประตูแบบว่าไม่ต้องถือกุญแจเลยนะคะ ค่ะไปต่อกันที่โซนห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นนะคะ ผนังก็คือจะกรุกรุกำแพงแล้วก็อ่ามีไฟด้วยดาวไลท์แบบสวยๆเลย กรอบรูปเนี่ยคือเราก็แถมให้เลยนะคะ คือแบบว่าเอามาแล้วขี้เกียจเอากลับอะเอาไปด้วยเลยนะคะ นี่ค่ะมาต่อกันด้วยโซฟานะคะ เป็นโซฟาเบสเลยค่ะ กว้างมากๆเลย นั่งได้สามคนเลยค่ะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยค่ะ เราก็ให้หมดเลยเหมือนกัน รวมถึงโต๊ะนี่ด้วย ไปที่ทีวีค่ะ ของแถมแบบจุกๆเลยห้องนี้ ทีวีเป็นสมาร์ททีวีนะคะ สี่สิบ นิ้ว แล้วก็ชั้นวางทีวีคือใส่ของได้ด้วยนะคะ ไปต่อกันที่ห้องนอนค่ะ ห้องนอนนะคะ คือเราก็ กันห้องเป็นสัดเป็นส่วนแบบว่า เปิดแอร์ก็คือแบบตอนนอนคือเย็นมากๆแน่ๆอะค่ะ ในห้องนอนนะคะ ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งที่แบบว่าสามารถเก็บของได้ด้วย กระจกนี่คือ ไม่สวยก็ต้องสวยแหละ ผนังนะคะกุไม้คือแบบ เก๋อะมินิมอลมากๆ แล้วคือแบบว่า มีไฟดาวไลท์ให้สร้างบรรยากาศแบบโรแมนติกตอนกลางคืนด้วยนะคะ เตียงนะคะเฟอร์นิเจอร์ก็คือของคอนเซปต์แล้วก็แถมฟูกให้ด้วยแบบใหม่ทั้งฟูกใหม่ทั้งเตียงเลย ค่ะ แล้วก็เป็นอ่า built-in นะคะตู้เสื้อผ้าสามารถเก็บของไว้ในนี้ได้เลยนะคะ ค่ะไปต่อกันที่ห้องครัวเลยค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ห้องครัวนะคะสำหรับคนชอบทำอาหารค่ะ ห้องครัวนะคะเราก็ built-in ให้อย่างดีเลย มีทั้งที่เก็บของด้านล่างนะคะ แล้วก็ที่เก็บของด้านบนเลย สามารถเอาเตาไฟฟ้ามาวางเนี่ยแล้วทำอาหารได้ดีมากๆเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามของอ่า built-in ห้องครัวนะคะก็จะเป็นโต๊ะอเนกประสงค์นะคะ สามารถทานข้าวหรือว่าจะทำงานตรงนี้หรือว่าเอาของวางตรงนี้ได้เหมือนกันเลยนะคะ ไปต่อกันที่ระเบียงเลยค่ะ นี่ค่ะระเบียงเราคือแบบกว้างมากเลย สามารถจะวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ ของเราเนี่ยค่ะจะติดตะข่ายกันนกให้ด้วย กันว่าแบบเออนกมาทำรังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่อะคอนโดอะนกจะชอบทำรังมากๆเลยนะคะ ไปต่อกันที่ห้องน้ำเลยนะคะ มาต่อที่ห้องน้ำเลยนะคะ ห้องน้ำนะคะเราก็จะแยกเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งเลยค่ะ มีกระจกบานใหญ่ให้เลยนะคะ ใครที่ชอบอาบน้ำนานๆนะคะ คงชอบมากๆแน่ๆเลย เพราะว่าห้องน้ำนะคะจะเปียกแค่เฉพาะบางโซนทำความสะอาดง่ายมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ ไปสรุปรายละเอียดกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูห้องครบทุกสัดส่วนแล้วชอบไหมคะ เดี๋ยวแนนจะมาบอกรายละเอียดให้ฟังนะคะ ว่าถ้าเกิดชอบห้องนี้ต้องทำยังไงบ้างค่ะ ห้องนี้นะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าคนเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทก็กู้ได้แล้วนะคะ ห้องนี้นะคะ ราคารวมล้านต้นๆเท่านั้นเลย แถมนะคะ มี Facility นี่คือแบบหลายอย่างมากๆเลยสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะสวนหย่อมแล้วก็สนามเด็กเล่นนะคะ เรียกได้ว่าแบบ ครบครันคุ้มค่าจริงๆเลยค่ะ แถมนะคะ การเดินทางอ่ะคือใกล้แบบทะเลมากๆเลย ถ้าเกิดใครชอบไปทะเลนะคะชลบุรีบางแสนนี่แบบ ห้าสิบ นาทียังไงก็ถึงแน่นอน ไม่ต้องเป็น The Fast ด้วยแป๊บเดียวก็ถึงเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบและสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะแนนก็ต้องไปก่อนแล้วค่ะ อยากจะไปทะเลมากๆเลยนะคะ ติดตามแนนต่อได้ที่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย